สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลาดีๆแบบนี้นะคะ ตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา วันนี้ดิฉันรังสีมาสรึงคานฤมิตรดำเนินรายการร่วมกันกับคุณโดมสุวาวันค่ะ และเรื่องที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของสิทธิประโยชน์ กรณีของการเสียชีวิต ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครที่อยากจะเสียชีวิต แต่เราก็หลีกเลี่ยงความจริงของชีวิตข้อนี้ไปไม่ได้นะคะ แต่ว่าจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันกับคุณวิทยวัฒน์ธรรมวิรัตน์อดีตผู้ตรวจการสำนักงานประกันสังคมค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
คุณวิทยวัฒน์ครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราเจอกันทุกวันพุธ
ครับ
ค่ะ
ครับกับคุณวิทยวัฒน์นะฮะ
ครับ
ธรรมวิรัตน์
ครับธรรมวิรัตครับผม
ครับ อดีตผู้ตรวจ
นะคะ
ครับ
ราชการสำนักงานประกันสังคม
ครับครับ
นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าบอกพูดตามหัวข้อสิทธิประโยชน์การเสียชีวิตเนี่ย คนที่ทำประกันสังคมไว้มักจะไม่ได้ใช้
ครับครับครับใช่
มักจะไม่ได้ใช้ใช่ไหมฮะ
<laughs> เอ๊ะคุณโดมยังไงก็คนที่ทำประกันสังคมเสียชีวิตไปแล้วจะได้ใช้ยังไง
ใช่ใช่
ไม่ได้ใช้นะครับแต่ว่า
ล่ะ อืม
นะครับมันก็จะมีเรื่องของการประกอบฌาปนกิจ
อ่
ค่ะ
นะครับในเรื่องของเงินที่สะสมไว้อันนี้
า
อืม
จะใครจะได้
ใช่
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
เช่นเคยนะครับเบอร์ 02 338 3837 ถึง
ครับ
9 ครับนะครับโทรเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้มีข้อปรึกษาหรือมีคำถามนะครับโทรเข้ามานะครับนี่เป็นเรื่องของสิทธิเป็นเรื่องประโยชน์ของ เราทุกคนครับ
ใช่ค่ะ ก็ตั้งแต่ 10 นาฬิกาเป็นต้นไป 1 ชั่วโมงเต็มนะคะ มีคำถามโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้เลย อย่างที่คุณโดมบอกเอาไว้ว่าคนที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยจะไม่ได้ใช้เงินเพราะฉะนั้น
ครับ
ครับ
เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับทุกคนเลยนะคะเพราะว่าอย่างน้อยๆ
ครับ
คนในครอบครัวของเราถ้ามีใครเป็นอะไรไป จะได้ทราบว่าควรจะไปรับสิทธิ์อย่างไร แล้วก็ใครจะได้ใช้สิทธิ์นั้นบ้างค่ะ
ครับ
ครับครับ
เราพูดถึงเรื่องสิทธิประโยชน์ของการเสียชีวิตก่อน
ครับ ครับครับ
นะครับมาตรา 33 มาตรา 39 มาตรา 40 มาตรา
ครับครับ
33 กับมาตรา 39 น่าจะ
ค่ะ เหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับ
น่าจะเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับครับ
ครับมีอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวอย่างนี้ได้ไหมฮะเดี๋ยวผม
ค่ะ
เริ่มก่อน
ขอพูดหลักๆไว้ก่อน
ฮะ
ได้ค่ะ
นะฮะ ครับตามหลักแล้วเนี่ยไอ้เรื่องประโยชน์ ทดแทนตามกฎหมายประกันสังคมนั้นเนี่ยนะฮะ ประโยชน์ ทั่วๆไปเนี่ยเช่นการเจ็บป่วยนะฮะการสมตราย
ครับ
การคลอดบุตรการทุพพลภาพสงเคราะห์บุตรชราภาพพวกนี้การว่างงานพวกนี้
ครับ
ผู้ประกันตนเนี่ยจะเป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์นะครับตามหลักเป็นอย่างนั้นทีนี้ก็จะมีเรื่องกรณีตายเนี่ยที่ผู้ประกันตนจะไม่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์นะฮะคนที่
ค่ะ
จะได้รับประโยชน์ก็คือคนที่
เป็นญาติเป็น
ส่วนมากจะเป็นคนใกล้ชิดนะครับใกล้
ครับ
อืม
ชิด แล้วก็ได้รับก็เอาไป ประโยชน์ก็เป็นตัวเงินนั่นแหละครับ
อา
ก็ไปใช้จ่ายเกี่ยวกับ ตัวผู้ประกันตนนั่นแหละฮะ
การจัดการศพ
ครับ
นะฮะแบบนั้นนะครับครับนะฮะ
พิธีกรรมทางศาสนาต่างๆ
ก็ส่วนมาก ก็ไปใช้จ่ายกับผู้ประกันตนนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ เงื่อนไขเนี่ยในการเกิดสิทธิ์นั้นเนี่ยนะฮะ นะมันก็มีหลักๆนี้นะครับก็คือว่า หนึ่งนะฮะ <coughs> หนึ่ง การตายนั้นเนี่ยนะฮะจะต้องไม่ใช่เกิดจาก การประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะเนื่องจากการทำงาน
ครับ
ค่ะ
อืมอืม
อันนี้เป็นหลักเลยนะฮะถ้าเนื่องจากการทำงานเมื่อไหร่เนี่ยต้องไปอีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้พูดถึงมาตรา33
ที่เป็นลูกจ้างนะ 33 อันนี้ที่เป็นส่วนใหญ่
ใช่ครับ ที่เป็นลูกจ้างนะฮะ ครับ
ในเข้าสู่ระบบประกันสังคมนะลูกจ้างนะ
ครับ
ต้องไม่ใช่เนื่องจากการทำงานนะเช่นการประสบอันตรายเนี่ยไปเกิดอุบัติเหตุนะมันไม่ใช่เป็นลูกจ้างขับรถไปส่งของไม่ใช่นะฮะ
ครับ
สมมติว่าเป็นผู้ประกันตนเนี่ยแล้วก็ไปเที่ยวไปอะไร
อันนี้เป็นไม่เนื่องจากการทำงาน
ไม่เนื่องนะ
ไม่เนื่องนะฮะ
ฮะแล้วก็เกิดประสบอุบัติเหตุประสบอันตรายแล้วก็ถึงเกิดความตายนะครับหรือว่าเจ็บป่วยเนี่ยนะฮะไม่ใช่เจ็บป่วยจากโรคที่เกิดจากการทำงานนะ
ครับ อืม
เช่นโรคร้ายแรงเช่นมะเร็งบ้างนะ
ครับ
เอดส์บ้างอะไรทำนองนี้นะฮะยกตัวอย่างนะครับอย่างเงี้ยไม่ใช่เนื่องจากการทำงาน
ครับ อืม
นะฮะ นี่ก็เงื่อนไขเกิดสิทธิ์ประการแรกนะครับ
ครับ
ประการที่2เนี่ยเงินสมทบเนี่ยต้องมีนะฮะ
อืม
6 เดือนเนี่ยนะ ก่อนตาย6เดือนเนี่ย นะก่อนตาย6เดือนเนี่ยมาย้อนหลังไป6เดือนต้องดูว่ามีเงินสมทบไม่น้อยกว่า1เดือน
ค่ะ
อืมอืม
นะ นะองค์ประกอบสองอย่างเนี่ยนะถ้าครบแล้ว ไอ้ประโยชน์ทดแทนเรื่องกรณีตายเนี่ยนะก็จะเกิดขึ้น
ครับ อืมอืม
นะครับก็จะเกิดขึ้นนะทีนี้ประโยชน์ <coughs> กรณีตายเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อืม
นะมันมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นตัวเงินกันแหละนะจะเป็นตัวเงิน
ค่ะ
นะประการแรกเนี่ยก็คือ เงินไอ้นั่นเงินค่าทำศพ
ครับ
นะฮะเงินค่าทำศพ ผมพูดเฉพาะไอ้นี่ก่อนนะฮะที่ลูกจ้าง แล้วก็ไอ้มาตรา39กับมาตรา33 นะฮะ
ครับ
ก็จะ เป็นจำนวนเงิน 40,000 บาท
ครับ
นะครับค่าทำศพนะฮะ
ค่ะ
40,000 บาทนี่ก็ความจริงก็ปรับขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะ
ครับ
แล้วแต่สภาพเศรษฐกิจแต่ละช่วง
ครับ
ทีนี้ใครได้ล่ะใช่ไหมใครได้
อา
เงินค่าทำศพนั้นเนี่ยนะฮะเงินค่าทำศพเนี่ย ผู้ที่จะได้นั้นเนี่ยบุคคลแรกเลยนะครับ
ครับ
ถ้าผู้ประกันตนเนี่ยเขาแสดงเจตนาว่าจะให้ใครนะครับ
ค่ะ
อืม
นะเขาจะระบุทำหลักฐานไว้เลยเป็นหนังสือก็แล้วแต่
ครับ
นะ
คล้ายๆพินัยกรรมอะไรประมาณนั้น
นายกนายขอก็ว่าไปเลยนะครับ
เออ ครับ
จะให้ได้รับค่าทำศพไปนะแล้วก็ คนนั้นเนี่ยต้องเป็นผู้จัดการศพด้วย
ครับ
ค่ะ
นะต้องทำด้วยนะ
อันนี้คือสำคัญเลยต้องเป็นผู้จัดการไม่ใช่รับเงินไปแล้ว
สำคัญเลย แล้วไม่ทำไม่ได้
ไม่ได้ไม่ทำไม่ได้นะฮะ
นะ
ก็คือต้องไปจัดการก่อนแล้วค่อยมารับเงินหรือเปล่า
นะฮะก็ มันอย่างนี้นะฮะ ตอนเวลาเขาจะมารับเงินที่สำนักงานเนี่ยใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เราก็ต้องสอบนะฮะมีหลักฐานไหมคุณไปจัดการ
อ
อืม
ศพมีหลักฐานจากวัด
ืม
จากที่วัดไหนมี
ไหม วัด
ค่ะ
ใบเสร็จจากวัดหรือเปล่า
ไหน เจ้าวาดเขามีหลักฐานเซ็น
ต้องเซ็นมาด้วย
เออ
ครับต้องดูอย่างนี้
เออ
ครับ
นะก็ไม่ใช่ว่าคุณหนังสือคุณระบุให้แล้วจ่ายไม่ใช่
อืมอืม
นะฮะอันนี้บุคคลแรกเลยลำดับแรกเลย
ครับ
ค่ะ
ที่จะมีสิทธิ์นะครับ ทีนี้เกิดไม่มีลำดับนี้ ไม่มีผู้ที่ ผู้ตนที่ตายเนี่ยเขาระบุชื่อนะ
ครับ
ต้องดูลำดับถัดไปนะ
ค่ะ
อา
บิดามารดา
ครับ
มีไหมนะ
อืม
สามีภรรยาสามีหรือภรรยา
ครับ
ค่ะ
นะแล้วก็บุตรนะนะก็ดูพวกเนี้ยนะเป็นระดับรองลงมานะมา
ครับ อืมอืม
แล้วที่สำคัญเขาต้องเป็นผู้จัดการต้องทำเองด้วยต้องจัดการศพด้วย
อืม
อืม
ต้องมีหลักฐานเหมือนกัน
คือถ้ามีหลักฐานคือภาพเห็นประชาชน
ค่ะ
กับ
ชาวบ้าน ญาติพี่น้องนี่รู้กัน
มีพยาน
มีพยาน
นะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีอีกนะ บิดามารดาก็ไม่มีสามีก็ไม่มีบุตรก็ไม่มีนะ
ครับ
อืม
บุคคลอื่นได้ก็ได้
ค่ะ
นะ
ครับ
ที่มีหลักฐานว่าเป็นผู้จัดการศพ
อืม
นะใครก็ได้
อืม
นะจะเป็นพี่ป้าน้าอาเป็นเพื่อนได้
เพื่อนข้างบ้าน
อืมกรณีที่ไม่มีญาติพี่
อืม
ไม่มี
เออ
น้องเลย
เลย
อยู่คนเดียว
ไม่มีเลยอยู่
แบบ
นะ
คนเดียว
มันมีอยู่ในหอพักคนเดียวอย่างงี้
ฮะแล้วเขาก็ไป
เออ
เออ
จัดการศพให้
อาจจะเป็นเพื่อนฝูงก็ได้
ค่ะ
ก็ได้นะครับก็ได้
แต่ต้องจัดการศพ
ต้องการศพหลักฐาน
ต้องมีใบเสร็จจากวัด
แน่นอนฮะ
อืม
อืม
เหมือนกัน
อืม
นะฮะนะอันนี้ก็เป็นเรื่อง ประโยชน์เรื่องการ จัดการศพ
ค่ะ
ครับ
นะฮะนะ ทีนี้นอกจากค่าทำศพแล้วเนี่ยมันก็ยังมี เงินอีกประเภทหนึ่งก็คือเงินสงเคราะห์
ค่ะ
ครับ
นะกรณีตายนะฮะเงินสงเคราะห์กรณีตายเนี่ยนะมันจะมี2อัตรานะ
ครับ
อัตราแรกเนี่ยก็คือว่าถ้าส่งเงินสมทบมาไม่ครบ10 ปีอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ไม่ครบ10 ปี เดี๋ยวก่อนเงินสมทบ ไอ้นั่นนะฮะกรณีแรกเนี่ยนะฮะ จ่าย ตั้งแต่3 ปี3 ปีขึ้นไปเนี่ยนะฮะแต่ไม่ครบ10 ปี
ครับ
ค่ะ
นะอันนี้จ่ายให้เดือนครึ่ง นะให้เดือนครึ่งนะฮะ
อืม
แต่ถ้าว่าจ่ายเงินสมทบมาเนี่ยนะ10 ปีขึ้นไปนะเนี่ยนะฮะ 10 ปีขึ้นไปเนี่ยจะจ่ายให้5
อืม
เดือน
อืม
นะจะจ่ายให้5 เดือน
5 เดือนนี่คำนวณจากอะไรนะคะ
นะ ก็เนื่องจากไอ้เงินที่เอามาคำนวณเงินสมทบเนี่ยนะฮะไอ้เดือนสุดท้ายที่ก่อนตายอ่ะ
เงินเดือนใช่ไหมคะ
ที่เอามาคำนวณเงินสมทบนะฮะ
ครับ
อ๋อ
สูงสุดก็ 15,000 นั่นแหละครับนะ
ค่ะ
อา
สูงสุดก็ 15,000 ต่ำสุดก็ 1,650 นั่นแหละนะฮะเอามาคำนวณนะ ส่วนมาตรา39ก็ไอ้ 4,800 นั่นแหละฮะ
ค่ะ
อืม 4,800นะครับ
นะเอามาคำนวณนะครับ ก็ สองอัตรานะครับ
ครับ
3 ปีแต่ไม่ถึง10 ปี
ค่ะ
อืม
นะกฎหมายใช้คำว่า36 เดือนเนี่ยนะ
ครับ36เดือนครับ
เนี่ยแต่ไม่ถึง10 ปีเนี่ย เดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง
นะ10 ปีขึ้นไปนะ5 เดือนนะ
อืม
ทีนี้ใครล่ะใครจะได้รับนะ
ครับ
เงินสงเคราะห์กรณีนี้เนี่ย ลำดับแรกนะฮะก็คือบุคคลที่ ผู้ประกันตนนั้นเนี่ยนะฮะระบุชื่อ
ค่ะ
นะให้เป็นผู้ที่มีสิทธิ์
ครับ
นะมีสิทธิ์ได้รับไอ้เงินสงเคราะห์
ครับ
กรณีตายเนี่ยนะ
อืม
อาจจะเป็นลูกอาจจะเป็นภรรยาอาจจะเป็นสามี
ถ้า ได้ ทางนั้นคนอื่นก็ได้
ได้ทั้งนั้น ครับ
ค่ะ
นะถ้าเขาระบุชื่อมา
แต่ถ้าว่าไม่มีการระบุเลยมีลูก3คน มีภรรยาคนหนึ่งอันนี้จะยังไงฮะ
ก็มา ลำดับที่สอง
ครับ
ถ้าไม่มีนะฮะ ถ้าไม่มีบุคคลที่ผู้ประกันตนก่อนตายเขาระบุชื่อเนี่ยก็จะมาดูว่า มีบิดามารดาไหมมีสามีไหมมี
อืม
ค่ะ
ภรรยาไหมนะครับมีบุตรไหม
ครับ อืม
นะครับก็จะมาดูอันนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้ามีนะฮะถ้าเกิดมีหลายคนก็ไปเฉลี่ยกันไป
อืม
ก็ต้องแบ่งให้
อ๋อต้องไป
เท่า
เท่าๆกัน
แบ่งกันแบ่งเท่ากัน
กันใช่ครับ
อืม
นะฮะใช่เท่ากัน
อืมอืมอืม
ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูเรื่องสิทธิประโยชน์ของผู้
นะ ครับ
ครับ
ที่จะได้
ครับ
รับเงินตรงนี้กันต่อนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะมีสายจากทางบ้านโทรเข้ามานะคะโทรมาจากกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวทางทีมงานติดต่ออีกทีหนึ่ง
คุณชนาภา หลุดไปแล้วนะครับ
ครับ
นะคะเพราะว่ารายการของเรานี่เปิดสายตลอด
ก็ ครับ
ครับ
นะคะก็จะมีคนโทรเข้ามาอย่างนี้ต่อเนื่องถ้าคุณผู้ชมเองก็มีคำถามเหมือนกันสามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ที่หน้าจออยู่แล้วนะคะ02
ครับ
338 3837-9ค่ะ
อืมครับ
ครับคุณวิทยวัฒน์ฮะ
ครับ
กรณีที่เรื่องของสิทธิประโยชน์ของการเสียชีวิตเนี่ย
ครับ
กรณีรับเงินสงเคราะห์เนี่ยกรณีเขาทำศพไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าคนทำศพเนี่ยนะครับก็มาเบิกเดี๋ยวทางแม่ก็มาเบิกอะไรก็มาต่างคน
อืม
อ่า
ต่างมาเบิกเนี่ย
ครับครับครับ
เออ
แล้วก็อ้างสิทธิของแต่ละคนอันนี้เป็นแม่อันนี้เป็นภรรยาอันนี้ตัด เราจะต้องตัดสินใจให้กับใคร
ครับ ทางเจ้าหน้าที่นั้นเนี่ยนะฮะของสำนักงานประกันสังคมเนี่ยเขาก็จะมาพิจารณาดู
ครับ
นะครับ ว่า คุณมีญาติพี่น้องมีใครบ้างเนี่ยบอกมาที่
อืมอืม
ค่ะ
นะ สมมติผู้ตนเนี่ยนะมีครอบครัวใช่ไหม
ครับ
เป็นผู้ชายก็แล้วกัน ภรรยามีไหม
อืม
มีนะบุตรเบิดคุณมีไหมนะมีใช่ไหม บุตรนี่โตยังใช่ไหมก็เรียกมาถ้าโตนะ
ครับ
ก็เรียกมาไอ้นั่นเลยให้ประเภทว่า มาเซ็น
มารองรับ
ไอ้คำไอ้เนี่ยเขาเรียกไอ้คำขอนี่พวกเนี้ย
คำให้การ คำขอฮะ
ค่ะ
นะหรือมาเรียกแล้วก็เรียกมาบันทึกปากคำ
อ
นะ
ครับ
ืม
ให้เรียบร้อยเลยว่าจะให้ใครจะให้แม่เป็นคนที่รับไอ้ประโยชน์อันนี้ต่อไปก็แล้วแต่นะทำเป็นหลักฐานเอาไว้นะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วได้ไปเนี่ยเราก็จะบอกว่าคุณต้องไปแบ่งนะเท่าๆกันอะไรแบบเนี้ย
อืม ครับ
นะครับ
อ่าอ่ะ
นะ เนี่ย
มีสายจากกรุงเทพครับคุณชนาธาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับมีปัญหาเรื่องอะไรครับเชิญครับ
อยากจะถามเรื่องส่งประกันสังคมอะค่ะพี่
ค่ะ
เพราะว่าเดือนธันวาน่ะหนูส่งเองใช่ป่ะคะหนู
ค่ะ
ครับ
ส่งไปแค่336 บาทค่ะ
ครับ
แต่พอไปส่งไอ้เดือนไอ้เนี่ยพี่เดือนมกราค่ะเขาเก็บเพราะว่าหนูไปจ่ายกับเซเว่นใช่ป่ะคะ
ค่ะ
ครับ
อ่า
เขาคิดหนู432บาทค่ะเป็นเพราะอะไรคะถึงไอ้
เออ
อืม
เพิ่ม
ไอ้นี่ มาตราอะไร
ครับ
มาตรา39ใช่ไหมคะ
336 บาทนี่
9 ค่ะ
39
มาตรา 39ใช่ไหมฮะ
39
ค่ะ
ครับ
ไอ้เจอมันอย่างนี้นะมกรานี่ของเขาจะลดไอ้นั่นให้แล้วนะ เขาจะลดเงินไอ้สมทบ
ลดเงินสมทบให้
ให้นะฮะ
ครับแต่ว่าถ้าลดนี่เป็นมาตรา33แล้วเหรอฮะกรณีนายจ้าง
ฮะ
ครับแต่ว่ากรณีมาตรา39ที่ต้องจ่าย432เนี่ยอันแรกว่าจ่ายเซเว่นเนี่ย
ลด
อืม
อันนี้ต้องลดหรือเปล่า
ไอ้ มาตรา39ก็ลดนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ลดด้วยนะฮะไอ้432นี่เดี๋ยวก่อนใจ
จ่ายผ่านเซเว่นอีเลฟเว่น
ค่ะแล้วทีนี้เดือนธันวาหนูก็จ่ายไอ้ผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นเหมือนกันค่ะ
ครับ
ค่ะอืมแต่ว่ามีการ
แล้วหนูก็
เอามันทำไมจ่ายสูงขึ้นอ่ะ
มันเพิ่มขึ้นมาอีก96ค่ะหนูก็เลยสงสัยว่าทำไมยอดถึงไม่เท่าเดิมอะค่ะ
อ
ครับอันืนี
ม
เอ๊ะมันต้อ้งลดลงอันนี้ขอไปเช็คได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ตามหลักมันต้องลดลงนะฮะเพราะก็ลดให้
ค่ะ
ครับ
มกรานี้เขาจะลดเงินสมทบให้อยู่แล้ว
คือถ้าราคาถ้าจ่าย432 บาทเนี่ยเป็นราคาเดิม
เดิม
อืมที่ยังไม่ได้ลด
เป็นราคาเดิมที่ตามมาตรา
อ่า
39
ค่ะ
อ่า
นะครับที่ยังไม่ได้ลด
อ่า
นะครับที่ยังไม่ได้ลดนะฮะอันนี้อาจจะมีการเก็บผิด
อ่ะ
อ่า
นะครับถ้าบวกค่าบริการก็ประมาณ10
นะคะ
บาทหรือ15 บาทนะผมใช่ไหมฮะ
อ่าฮะฮะฮะ
ใช่
ประมาณนี้
นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะขออนุญาตให้คุณชนาภาติดต่อทางหลังไมค์นะคะแล้วก็บอกกล่าวข้อมูลเอาไว้ทางทีมงานประกันสังคมจะติดต่อกลับ
นะครับ
อ่า
ไปนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เออบางทีมีคนโทรมาร้องเรียนเราอย่างนี้ก็
อ่า
ไม่อันนี้
ดีเหมือนกันนะ
เขาลดให้ฮะ
ลดให้
มกราเนี่ย
แต่ว่าพอมกรานี่มาเพิ่มขึ้น
นั่นเดี๋ยวฮะอันนี้
ครับ
เออ
สงสัยอยู่ให้ไปเช็ค
ดีๆเหมือนกันที่บอกเรานะคะจะได้มีการ
ครับ
ครับ
ตรวจสอบกันไปค่ะ
ครับ อ่า
อ่ะเมื่อสักครู่เห็นทิ้งท้ายเรื่อง ถ้าเกิดว่า
เรื่องสิทธิประโยชน์ของคนไทยเรื่อง
มาเซ็นรับ
อ่า
ของการรับเงินสงเคราะห์
ได้ เออ
อ่าอ่าฮะ
ใช่ไหมฮะ อันนี้กรณีหนึ่ง
อ่า
อันนี้ พอ เอาไปแล้วเนี่ยนะครับเอาเงินไปแล้วเนี่ยแล้วก็บอกว่าเรามาพิสูจน์ทีหลังว่าเอ๊ะไม่ได้เกี่ยวดองเป็นยงเป็นญาติหรือดำเนินการเลยอันนี้
อืม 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 อืม
ค่ะ
เรามี
อืมอืม
ทางที่จะเอาผิดอะไรก็ไหมหรือต้องครอบครัวเขาต้องไปว่ากันเอง
ถ้าเกิดว่าเอาเป็นโสดๆเลยใช่ไหมไม่มี
ครับ
ค่ะ
ใครเลยอย่างนี้นะเวลานี้เนี่ยสังคมเมืองไทยก็เป็นอย่างนี้เยอะ
ครับ
นะครับประเภทว่า
อืม
ประเภทถ้าเป็นลูกจ้างผู้หญิงเนี่ยนะฮะผู้คนตนหญิงเนี่ยนะ ก็ไม่ค่อยอยากมีสามีนะฮะก็กวน
ครับ
ค่ะ
ตัวบ้างไม่รู้กวนใจบ้างก็แล้วแต่เขานะฮะเราอยากอ
อืม
<laughs> เหมือนคุณรังสีมา
ยู่คนเดียว
<laughs> ดิฉันถือคตินี้
เลยฮะ
อยากอยู่คนเดียวอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
เนี่ยนะอันนี้ก็ถึงเวลาแล้วจะมีปัญหานะ
อืม
หรือ บางทีก็ ต่อมาเนี่ยเกิด ไปชอบเพื่อนสนิทเป็นเพศเดียวกันอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
นะอยู่กันสนิทสนมกันก็ว่าไปนะ
ครับ
ตามที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยว่า อย่างค่าทำศพเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าเขาเนี่ยเกิดไม่มีญาติเลยเนี่ยนะเขาจะให้คนสนิทเขาเนี่ยที่อยู่ด้วยกันสนิทเนี่ยนะเป็นคน
ครับ
ค่ะ
รับค่าทำศพก็ว่าไปดิทำได้
อืม
อ๋อ
อยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
นะ หรือจะให้รับเงินสงเคราะห์นะคุณอยากจะให้ใครก็เขียนระบุไว้เลย
ครับ
นะทำเป็นหนังสือธรรมดาเนี่ยเป็นจดหมายก็ได้
อืม
อืม
นะทำมาแล้วมีพยานทั้งหน่อยเซ็นรับรอง
ครับ แต่ว่าบางคนไม่ได้ทำกรณี
นี่ดิใช่ไหม
เออ
เป็นอาจจะเป็น คนรักเพศเดียวกันเอาอย่างนี้ดีกว่านะคนรักเพศ
ค่ะ
ถ้าไม่ทำ
เดียวกันอันนี้ทำ
อันนี้ทำไมทำ
ต้องนึกว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดที่สุด และเป็นคนที่จัดการด้วย
จะไม่ใกล้ชิดก็ได้
อาจจะไม่
อืม
ก็แล้วแต่เขาอยากจะให้
ใกล้ชิดด้วยแต่ต้องจัดการ
ใช่ฮะต้องจัดการนะ
อืม
ครับ
จะไปให้ ใครก็ได้ขอให้ มาจัดการศพนะก็แล้วกัน
อืมอืม
ค่ะ
นะก็
ครับ
พูด
จะได้
ถึงเรื่องสิทธิประโยชน์นี้มีคุณผู้ชมทางบ้านนะคะจากพิษณุโลกคุณกิติพงศ์จะสอบถามเรื่องนี้อยู่เหมือนกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครับ
ค่ะเชิญ
ครับเชิญครับ
ก็คือว่าน้าผมมาเสียชีวิตไปแล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็ว่าแกไม่ได้แบบว่ามอบทายาทให้ใครอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่ามีไม่มีพ่อไม่มีแม่มีแต่พี่สาวกับน้องชายครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ว่าผมไปที่ประกันสังคมแล้ว